โอ้ไปแล้วครับตอนนี้ จะไปไหนจะไปไหน อ้าวไปหาพี่ฟิล์มเฉยเลยครับ ก็สวัสดีครับพวกเราครับในช่อง Fuji Channel นะครับ ตอนนี้ ก็คุณพ่อได้ไปรับพี่ฟิล์มมานะครับ จากที่โรงเรียนนะครับ มาหาน้องสุพรรษานะครับ มาเล่นนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพบกับเราในช่อง Fuji Channel นะคะ
เอ้ยเสบตา โอ้เสบตาครับท่านผู้ชม ไปกินส้มตำมาเมื่อกี้แล้วจับตาตัวเองครับ ตอนนี้น้องไปถูแล้ว ระวังโดนรถอาสมัยด้วย ไปแล้ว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 โอ้โหโอ้โห วิ่งใหญ่เลยครับ ดูสิ ไปเล่นโคลนมาแต่ไหนนี่ สุพรรษาไปเล่นโคลนมาจากไหนคะ
อาบน้ำให้หน่อยมั้ย
จากบ้านคุณตาครับ พี่ฟิล์มบอกจะพาไปอาบน้ำบ้านคุณตา แบบน้ำบ้านคุณตาดีกว่าวันนี้ เปื้อนเขลอะใหญ่เลยครับ น้องหมาก็มาตามเยอะๆเลยครับวันนี้ น่ารักมากครับ ได้กับลุงเพชรก็ วิ่งเต้ยๆไปตามพี่ฟิล์มครับนั่น เดินกินหญ้าชิวๆเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ฮะ อะไร พี่ฟิล์มบอกพระอาทิตย์สวยครับนู่น โอ้โห สวยมากเลย โอ้โห ถ่ายรูปได้สวยงามมากเลย ตามน้ำ โอ้ดู มีพระอาทิตย์สวยครับ ท้องฟ้าสวย เพชรระวังรถเพชร หมาของเราก็ ไม่ค่อยรู้จักอะไรเท่าไหร่หรอก ภาษาก็เดินกินหญ้าอย่างเดียวเลยไม่สนใจใครเลย หนู หนูหนู ไปแล้วไปแล้ว นี่ก็เป็นวันพุธพุธป่าวะหรือว่าวันอังคาร วันนี้เป็นวันพุธนะครับ คุณพ่อก็ไปรับพี่ฟิล์มมานะครับ จะถูไหมล่ะ สุพรรษาไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรนะครับ ที่แบบเวลาแบบโล่งๆโล่งๆอะไรเงี้ยเขาจะไม่ค่อยชอบถูครับเขาจะชอบมาถูแบบพวกรกๆอย่างเงี้ยครับ
แดงมดแดงมดแดง
นี่ให้น้องถูตรงนี้เลย
ระวังมดแดงระวังมดแดงนี่
มดแดงมดแดงพี่ฟิล์มบอกมดแดง ไปถูต้นไม้อยู่ฝั่งนู้นนู่น ดูครับพวกแบบตรงรกๆอะไรอย่างงี้เขาจะชอบถูครับสุพรรษา
มานี่แล้วนะทางนี้
ถ้าเป็นแบบโล่งๆงั้นเขาจะไม่ค่อยชอบถูยังไงไม่รู้ครับ <laughs> โอ้ เมื่อกี้ฟิล์มล้มครับ น้ำมากินดิ
หมดแล้ว
ข อกินน้ำหน่อย ทำไมไม่ให้น้องถูดีๆล่ะ ถูแล้ว ถูอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ เนี่ย ภาษา ไปถูใกล้ๆหน่อย น้ำจะได้ล้างสะอาด นี่ก็มาถูบ้านคุณตาครับ คุณตาก็มาอยู่บ้านนะครับไปสวด อะไรฮะ
เขาไปปฏิบัติธรรม
เขาไปปฏิบัติธรรมครับ
สามาทางนี้ไปทำอะไรของเขาน่ะ
โอ้ โอ้สุภาษานี่ เดี๋ยวคุณตากลับบ้านมาบ่นให้อีกแล้วนี่
ทำไมมันทำจัง มาทางนี้เลยไปทำของเขาทำไมมานี่
โอ้ คุณตากลับมาบ่นให้อีกแล้วนี่
ยกให้คุณตาด้วยนะสิ
โอเคครับผม นะยกเองเลยว่ะ
เลยยกคืนเลย
<laughs> ยกขึ้นเลย สา ยกขึ้นเร็ว เมื่อกี้สุพรรษาทำล้มเราจะยกให้คุณตาคืนครับ ยกผิดยกผิด ยกผิดอันยกผิดอัน นี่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 ยกผ้านี่นี่ นี่สานี่นี่ ยิ่งจะทำอีก นี่มายกอันนี้นี่ นี่ยกอันนี้นี่เรา นี่นี่นี่ นะครับ ยกขึ้นยกขึ้น ให้ยกไม่ได้ให้เล่น ดูครับ เล่นใหญ่เลยครับ คุณตากลับมาโดนบนอีกแล้วนี่ เดี๋ยวคุณตากลับมาบ่นให้อีกแล้วครับ เตรียมตัวเลยนะสุพรรษา เดี๋ยวคุณตาบ่น ไปถูก๊อกน้ำแตกอีกเลยเนี่ย ถูก๊อกน้ำแตกอีก วัยรุ่นไล่ตีครับโอ้โห
เออ
มาหยอกกันครับ
เป๊ะ
มาเขาหยอกกันครับ พงเพชรทำไมไปกับเขาล่ะหนู เป็นธรรมชาติของหมานะครับ <laughs> ฟิล์มนะครับ นี่ฟิล์มขึ้นมาปลายแล้วใช่ไหมครับ <laughs> ใช่ไหม
อะไร
ฟิล์มขึ้นมาปลายแล้วใช่ไหม
อืม
เพิ่งรู้นะเนี่ย
ม.ปลายบ้าอะไรที่ตั้งแต่ม.4แล้ว
นะ แล้วนี่ฟิล์มมอะไรแล้ว ฮะ
นะ
ม.5 ป่ะ
ยัง
โอ้ผมไม่รู้อะไรเลยครับ
มานี่เลยจ๋า
ทางเล็กก็ยังสู้เข้าไปผมบอกแล้วว่าเขาชอบทางเล็ก ชอบแบบอะไรที่มันแคบๆอ่ะดูครับ ผมรู้สึกปวดขามากเลย
ก่อนเด้อมาแล้ว
พี่ฟิล์มบอกนี้ก่อนเด้อ มันจะถุยนั่นแหละพี่ฟิล์มไปก่อนเด้อ ไปถูต้นนู้นต้นนี้เขาไม่ให้ถู ไปแล้ววิ่งหางชี้ฟ้าไปแล้ว โอ้ มะม่วงคุณตาเกิดแล้วครับเดี๋ยวเรามาลักมะม่วงคุณตา <laughs> โอ้ดึงผมพี่ฟิล์มหลุดเลย ดูครับ ดึงผมพี่ฟิล์มหลุดเลยครับ
กดไปอ่ะ
ดูครับ <laughs> ฟิล์มเล่นเป ฟิล์ม
มานี่สา
อู้เปขาดแล้ว
สา
โอ้
สา สา
โอ้เปขาดเลยครับ ผมว่างานนี้โดนหนักแน่นอนครับ ในบ้านคุณตาครับ ไปหมดแล้ว ดูครับทั้งแสลมทั้ง ไม้เอาไว้ทอผ้าครับ ไปหมดแล้วครับ ปิดน้ำกันครับ โดนหนักแน่เลยครับ คุณตาบนยับแน่นอน ทำอะไรไม่รู้เรื่องเลยชวนสานี่ สุพรรษาเล่นอะไรไม่รู้เรื่องครับ ภาษาเด็กน้อยครับผม ภาษากวนเณร ภาษาส่วยก็จะเด็กน้อยก็จะเรียกว่ากวนเณรนะครับ วันนี้สุพรรษามาแปลกครับ มาพังของเขาครับ ไม่ได้มาอะไรนะครับ มาพังของเขา ให้อาบน้ำดีๆ ไม่ชอบครับ พังของคุณตายับเลยครับวันนี้ ฟ้องแม่ไหม แม่ไปแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง Fuji Channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไลค์กดแชร์มาเยอะๆ นะครับ ตอนนี้จะถึง 4,000 ซับแล้วครับ 3,600 แล้วครับ แต่เหลือครึ่งแล้วครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆ ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย